มะม่วงมาละเจ้าตั่งมะม่วงกะเจ้าพี่ตั่งมะม่วงกะเจ้าตั่งมะม่วงมาล้วค่ะตั่งมะม่วงน้งน้ำคนงามมาละเจ้ตา,มมาตั่งมะม่วงกะเจ้าพ <im> <im ี่เจ้าตั่งมะม่วงกะเจ้าตั่งมะม่วงเหรอจ้าเม่นเจ้าโอ๊ยดูท่าทางน่ากินจังตัมะม่วงถุงหนึ่งจ้ะได้ค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเกมดีเจ้าเออเอาเผ็ดหน่อยก็ได้จ้ะได้ค่ะงันรอสักครู่นะคะจ้ะฉันนั่งด้วยกันก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะได้แล้วจ๊ะทั้งหมด40บาทจ้ะแบงพันนะจ๊ะได้จ้ะสักกู่นะคะคุณพี่เงินทอนค่ะเงินทอนค่ะคุณพี่เงินทอนค่ะคุณพี่คะ,ค,พคะ นุหนู้นูอย่าเป็นไรนะเ้นุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยก็าถูกรถชนจ้านุหนุ้ช่วยด้วยสวัสดีสสดจ้าคุณนายหายแล้วเหรอจ้าหายแล้วจ้าวันนี้ฉันกับลูกอ่ะจะมาขอบคุณคุณนายจ้า ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกฉันนะจ๊ะถ้าไม่ได้คุณนายนะฉันสองคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลลูกฉันเลยไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันฉันน่ะไหนๆก็มาละเห็นว่าค่าขายไม่ได้อยู่หลายวันอันนี้จ้ะฉันให้เงินช่วยเหลือเป็นการตอบแทนนะฉันไม่เอาดีกว่าจ้ะคุณนายคุณนายเอาคืนไปเถอคะค่ะทำไมละจ๊ะ แค่คุณนายอะดูแลลูกฉันเป็นอย่างดีอะฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วจา้าแล้วอย่างนี้จะทำไงต่อละจ๊ะเนี่ยดูท่าทางอะจะหาเล่ต่อไว้หรอช่วงนี้ฉันก็คงหยุดพักไปก่อนปกติแล้วลูกสาวฉันอะเป็นหลักในบ้านคอยหาบเลข่ขายตำมะม่วงแทนฉันเพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นโรคหัวใจยกของหนักก็ไม่ได้อะจ้ะคงต้องพักไปก่อนนะจ๊ะคุณนาย จนกว่าลูกฉันจะหายดีเนะลูกเนาะเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะแถวหน้าหมู่บ้านฉันเนี่ยมีตลาดนัดเป็นชุมชนเลยนะถ้าทางจะขายของได้แต่ฉันน่ะไม่แน่ใจนะว่าพื้นที่มันยังว่างอยู่หรือเปล่าเอาเป็นว่าฉันให้เปิดร้านตำมะม่วงที่หน้าบ้านฉันไปก่อนแล้วกันนะหน้าบ้านคุณนายเนี่ยนะคะจ้ะฉันไม่คิดค่าเช่าด้วยถือว่าเป็นการช่วยตอบแทนไปก็แล้วกันจริงๆใช่ไหมจ๊ะคุณนาย น้ำต่อไปนี้ลูกไม่ต้องหับเละกางแดดอีกแล้วลูกจริงจ้ะแม่งั้นฉันสองคนขอตัวกลับก่อนนะ,ะนนจ๊ะขอบคุณเจ้ะคุณนายไ,ไปเลยแม่ไ,ไปแล้วนะไปลูกไปมาแล้วจ้ะแม่เอาวางเลยลูกโอ้โหแม่แต่งตัวสวยๆเลยนะจ๊ะ แหมเราอะ่ะมาขายตำมะม่วงดูสิบ้านหลูขนาดเนี้ยจะมาแต่งตัวแบบแม่ครับหาบเล่ได้ไงนะ้อ <c oughs> ป้าหนูช่ตรียบขงบมามา,มาเลยเอา้าวตำมะม่วงจา้ตาตำมะม่วงจา้าป้าขายอะไรเนี่ยตำมะม่วงจา้าแล้ว <im> <ล>ขายอะไรจา้าแล้วโอ้โหแล้วป้าใช้แรงงานเก<ๆ>ินไปไหมเนี่ยดูสิ แผลเต็มเนื้อเต็มตัวเล่นใช้แรงงานอีกน้องสาวจ๊ะทําอยากใช้แรงงานกับป้าแก่ๆแบบนี้มนอยู่กับพี่นะพี่เล้นด้วยอย่างดีเลยยุงไม่ให้ไตไล่ไม่ให้ตอมหยุดมีลูกสาวใช่ไหมนะน้าเข้าบ้านลูกอย่าให้ไอ้แมลงเมาแถวนี้มันมาแทะเอาลูกได้จ้ะแม่วันดีครับแม่สะพ้ายฉันไม่อยากมีลูกเขยวะเจ้าอะไรว่ามาแล้วเมนูเมนูก็ไม่มีบอกขายอะไรบ้างเนี่ย ดูนี่เมนูอยู่ที่ปากตำมะม่วงอย่างเดียวอ่ะโลกมันไม่จำหรอกจ้าอย่างแรกตำแมงม่วงตำแมงม่วงเมนูที่สองตำม่วงแหนมมีแหมีนมเ <c oughs> มนูที่สามตำมะม่วงหมูกรอบเค็มบราหมูกรอบเค็มเมนูสุดท้าย จำแต่งจัดมาเลยป้าไม่ลงไม่รออ,อยากรอไม่ทช่ทุกอย่างเลยจัดมาเลยเดี๋ยวนั่งรองเอาสักเมนูเอาอะไรนมนมนะชับนมอ่ะตำแหนมจัดเลยนะแหนมไปรอเลยจัขอนั่งมองป้าดูแหนดูนมนแบบหน่อยใิได้รอแป๊บนึง ม่วงแหนมหุยแล้วอะไรคือแหนม้าเนี่ยอะไรเนี่ยเหรอเออแหนมเออแหนมสะกดยังไงสะะาระแอ่หอยหีบนองหนูมมอมะอ๋อถึงว่าเป็นแหนมนี่เองเฮ้ยไหนพูดสิแหนมเออกินแห่อร่อยจ้าว้าภาษาไทยเราได้เกดหนึ่งเนี <c oughs> ่ยเป็นสะกดอย่างนี้นี่เอง <c oughs> <c oughs> ลงเผ็ดมเปรี้ยวกลมกอมบวกความอร่อยของแหนม,มป้าอุ๊ยแม่เซพรส์เท่าไหร่จ๊ะพูดจ่าไม่เข้าหูก็ตรงนี้แหละว่าแต่อร่อยไหมอร่อยมากเลย,ยป้าดีใจเท่าไหร่จ๊ะราคากันเอง 40่สโอ้โหทั้งแปลกใหม่คีไอคาร์ดนี้สีสบ,บาท <c oughs> ป้าก็ต้องขายชนิดที่ว่าแม่ค้าอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้ <c oughs> นี่แหละช่อเหลือเกือ้อกูลสังคมต้องการแบบนี้แน่นอนป้าเป็นคนที่คนสังคมต้องการเ h e c a n เนี่ยผู้คน,น่ะชอบคิดว่าอยู่บ้านหลูแล้วจะต้องขายแพงป้าขายราคาแค่นี้แหละวันหน้าจะได้มากินป้าอีกอจ้ะวันหน้าเจอกันแน่นอน ไปแล้วนะไปนแถมย่ดีเว้ยอยู่ตรงไหนนุยลูกคหนูหนูจ้าหนูจ้าตํามะม่วงมี่จ้าอยู่นี่เหรอมาเร็วมาเร็วมาเร็วหนูอะไรตัวใหญ่เบ้อเฮ่อโอ้โหหาเจอจนได้ร้านป้าอยู่นี่นี่เองขายในบ้านหลังใหญ่แบบนี้เลยเหรอจ้าหนูตามมาเนี่ยกว่าจะหาเจออีกเขาลือกันอะไร ตำแมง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 อตำแมงม่วง <S 2> <S 2> นั่นและค่ะหนูจะมาชิมวันนี้ <S <S ได้นั่งรอ,อเลยหนูเด็ดเลยนะคะจัดไปนั่งเลยตำแมงม่วง ตำอะไรนะป้าตำแมงม่วงตำแมงม่วงน่ากินวอกๆเลยนี่ไม่คิดจะถามหรอว่าทำไมเป็นถึงต้องตำแมงม่วงอ่ะยังไม่ได้คิดแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกแมงสาบใช่ไหมเนี่ยโปรตีนเยอะดีเลยล้อเล่นเนี่ยเป็นแมลงธรรมชาติกินได้ไปป้าไปขายของอูจะกิน จนลูกมาจ่ายเงินไม่ไหวเลยไงเราอ้ยมันอิม่มเท่าไหร่สี่สิบฮะสี่สิบฟังไม่ผิด40 40บสี่สิบบาทค่าแมาลงยังไม่ได้เลยเนี่ยป้าเอาน้าป้าก็ขายเอาช่วยๆกันลูกค้ายเยอะป้ากับพอมีกําไรเอามา40สีอยูจะบอกให้นะหนูจะไม่ไปเป่าประกาศหรอกว่าร้านป้าร่อยจะให้มันเป็นร้านลับๆของหนูเพราะหนูจะมาแอบแซ่บทุกวันเลยไปเถอะกลับไปเลย ้พรุ่งนี้เตรียมแมงนะออ๊ยคุณหนูมิวดีใจจังเลยค่ะหนูก็หาป้าตั้งนานแน่ตั้งแต่ป้าไม่ได้ไปเดินหาขายนะคิดถึงตำป้าที่สุดเลยลูกค้าแฟนพันแท้ก่อนหนูจะหาป้าเจอนะแทบลิกแผ่นดินอย่างนี้เลยแฟนพัแนแท้หนูเอาตำเหมือนเดิมเลยค่ะตอนนี้ป้า คิดเมนูใหม่ๆได้ตั้งเยอะเลยตำมะม่วงเดิมๆอะ่ะมันเพลนๆไปแล้วค่ะคุณมิว้วมีป้ามีะไรมัดแนะนำมิ้วปะคะตำหมูกรอบเค็มค่ะตำหมูกรอบเค็มป้ามีหมูกรอบแบบเนี้ยจัดมาให้เิวเลทหนึ่งจานค่ะจัดไปะคะ่ะคุณมิ้วนั่งรอนะคะได้ค่ะ น,นีป้าทําพรีเมียมให้คุณมิ้วเลยนะคะเนี่ยลองชิมดูนะคะคุณมิ้ว ได้แล้วเนี้ยเรื่องเนี้ยองลงโซเชียลแน่นอนดัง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 ดๆงอย่าี้เลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณหนูมีได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนลงให้แน่นอนค่ะโพสลงโซเชียลบ่อยค่ะน่ารักจริงๆกินนึ้งแต่หาบเล่เลยป่าเอ้ยเอามอนเดิมจ้ะ อ้ามเองไม่เบื่อหรือไงเนี่ยไอ้ตำแตงม่วงเนี่ยกินทุกวันมันดีต่อสุขภาพนะป้าจ้ะพอสายเขียวเออรอแป๊บหนึ่งใส่ถุงใช่ไหมใช่จ้ะอ่ะรอแปบ๊บรอแปบ๊บยืนรอเลยนะมา ่กอนฉันเปลี่ยนใจแล้วใส่จานดีกว่าใส่จานเดี๋ยวฉันยืมจานไปก่อนนะแล้วก็ตั้งอ่ะแปะไว้สิ้นเดือนเหมือนเดิมี๋ยวฉันจจ่ายสิ้นเดือนอีกแล้วป้าเออน่ามาฮะป้าบริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วตำแตงม่วงน่ากินสดๆดไปเลยป้าแน่นอนน่ากินเหมือนป้าเลยนะเหสิ้นเดือนมาจ่ายด้วยนะได้แล้วอย่าลืมมาจ่ายป้าด้วยล่ะครับ แม่จ้ะอ้าวน้ำเมื่อตัวแม่เห็นไม่วันนี้ไม่ไปเรียนหรอลูกวันนี้หยุดจ้ะแม่แล้วจะมาช่วยแม่ละสิใช่จ้ะแม่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยลูกตั้งแต่เราไม่ต้องไปหาขายตำมะม่วงนะแม่สบายขึ้นเยอะเลยจริงจ้ะเถือเป็นบุญคุณของเราจริงเนาะอืคุณนายเขามีบุญคุณกับเราจริงเขาช่วยเหลือเราไม่งั้นนะหนูคงไม่ได้กลับไปเรียนแน่เลยจริงจ้ะแม่ แล้อีกอย่างนะตั้งแต่แม่ขายสบายๆเนี่ยนะแม่อาการลรคหัวใจไม่กำเริบเลยลูกดีจังเลยจ้ะเห็นแม่มีความสุขในการขายของหนูก็ดีใจค่ะตั้งใจเรียนล่ะ<ด>เรียนจบจอ่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาขายตำมะม,ม่วงแบบแม่ได้เลยจ้ะงั้นอ้าวคุณนายสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าวันนี้กลับเร็วจังเลยค่ะพอดีเลิกประชุมเร็วอ่ะนี่แันน่ะได้ข่าวว่าร้านตำมะม,ม่วงที่เนี่ยล่ำเลือกันทั่วหมู่บ้านเลย ว่าอร่อยนักอร่อยนักขนาดแม่ค้าในตลาดฉันไปซื้อของเขายัางชมเลยก็ได้คุณนายแล้วค่ะ6เดือนที่ผ่านมาเนี้ยฉันสองคนแม่ลูกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะหายดีแล้วใช่ไหมจ๊ะหายดีแล้วค่ะนี่ฉันนะ่ะว่าจะชวนเธอสองคนแม่ลูกอะ่ะมาช่วยฉันหน่อยฉันกําลังจะขยายเปิดธุรกิจทางด้านอาหารน่ะอยากจะได้เมนูตำมะม,ม่วงอะ่ะไปเป็นเมนูเด็ดประจําร้านแล้วก็ชวนเธอแม่ลูกสองคนนะไปเป็นหัวเรือใหญ่ในการคุมร้านให้ฉันนะ ลองตัดสินใจดูนะจ๊ะป้าอ๊แม่สซพพ์ไส,สวสัสดีครับวันนี้เอาเหมือนเดิมน,นะจ้าตำม่วงแห่นมนจัดป่ะน้ำช่วยช่วยแม่ลูกแต่ป้าครับคะผมค,ค,คิดดูแล้วอะ่ะผมอยากซื้อสูตรตามะม,ม่วงของป้าเอาไปขยายสาขายทั่วประเทศแต่<ม>เรื่องเงินป้าไม่ต้องห่วงนะผมจ่ายไม่อัน้นป้าอยากได้เท่าไหร่ป้าพูดมาเลยคือป้าคงขายคุณไม่ได้หรอกคะ่ะฮะ ทำไมอ่ะนี่ถ้าไม่ติดว่าฝีไม้ลายมือป้าเด็ดเนี่ยผมไม่งอป้าเลยนะป้าอยากได้เงินเท่าไหร่ป้าพูดมาผมจ่ายให้ไม่อันเงินน่ะมันไม่สําคัญสําหรับป้าหรอกค่ะสําหรับป้าใจสําคัญกว่าคุณผู้หญิงท่านเนี้มีบุญคุณกับป้ามากคุณดูสิป้าเขียนป้ายว่าไงคะตำมะม่วงสํานึกบุญคุณใช่แล้วคุณจะให้คนอย่างป้ามาเนรคุณคนได้ยังไงในเมื่อคุณผู้หญิงท่านเนี้ย เขาเป็นคนให้โอกาสชีวิตป้าไม่ต้องไปหาบเล่ขายตำมะม่วงอะ่ะคุณเข้าใจป้านะผมเข้าใจครับแต่ว่าแหนมเอาเหมือนเดิมน,นะได้ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะคุณผู้หญิงคะฉันนะ่ะตัดสินใจแล้วคะ่ะว่าฉันนะ่ะจะช่วยคุณผู้หญิงคะ่ะขอบใจมากเลยนะอย่างน้อยอะ่ะฉันสะดุดชื่อตำมะม่วงสำเน็กบคุณคุณฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่ช่วยเหลือหนูไว้ในวันนั้นนะ่ะ ทําให้ฉันนะ่ะมีธุรกิจใหม่ในวันนี้ต้องขอบคุณแม่ลูกทั้งสองคนด้วยนะคะเราสองคนนะต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากกว่าค่ะเพราะคุณผู้หญิงอ่ะเป็นผู้ให้ก่อนค่ะอย่างนั<า>้นจะไป้าอ้าวหนูเอาตําอะไรนะแมง,งแม่วใช่รอที่โต๊ะนะของคุณมิว้วตําม่วงหมูกรอบเค็มค่ะได้เลยค่ะอันนั้น ตำม่วงแห้งนวันนี้ป้าจะบอกว่าป้าเพิ่งคิดเมนูใหม่มาเมนูอะไรคะตำม่วงถาดโอ้ยเอาเอาเอาซื้อซื้อซื้อเอาเอาอย่างนี hmm. ้นะจ๊ะเพื่อเป็นการฉลองในฐานะที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกันฉันขออนุญาตเลี้ยงลูกค้าทั้งโต๊ะนี้ทั้ง3าคนเลยได้ไหม 一路。 กินสุดๆเ <ste ep> นี่ยแหละเป็นเมนูใหม่ของเราตําม่วงถาดจ้าอย่างนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพขอจุ่งประเดิมก่อนนะคะเชิญจ้าเต็มที่เลยค่ะทุกคนประเดิมก่อนนะคะหอมมาก